ช่วงวันละหะดีษ รายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮูได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านศาสนทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าโอ้ลูกของอาดัมเอ๋ยสิ่งที่เจ้าขอต่อเราและมุ่งหวังต่อเราเราย่อมต้องอภัยแก่เจ้าต่อความผิดที่เกิดขึ้นจากเจ้าโดยที่เราไม่สนใจเลยว่าความผิดนั้นจะมากหรือน้อยก็ตาม โอ้ลูกของอาดัมเอ๋ยแม้ความผิดของเจ้าจะสูงเทียมเมฆในท้องฟ้าต่อมาเจ้าได้ขออภัยต่อเราเราก็จะอภัยแก่เจ้า โอ้ลูกของอาดัมเอ๋ยแท้จริงหากเจ้ามาหาเราโดยที่เจ้าไม่ได้เอาสิ่งใดมาเป็นภาคีกับเราแน่นอนเราก็ไปหาเจ้าพร้อมการให้อภัยที่เต็มแผ่นดิน